สวัสดีครับผมอาจารย์สตาร์คนดงครับ
สวัสดีครับผมอาจารย์เจ้าปือครับ
วันนี้เฮาสองคนครับทีมงานสหายบ้านนอกครับก็มาตามคำขอครับแก้บน
แก้บนครับ
ถือหวยครับทีมงานถือหวย
กับบัวหลายดอก
หลายเลยมั้ง
ก็ประมาณเครื่องแสนนะครับ ก็คือเขาบอกไว้นะครับเดี๋ยวก็มา
เครื่องแสนแก้บนครับพี่น้องครับ
แก้บนหัวหมูแล้วก็คือว่าแหละครับล่ำถวาย
ว่าจังไหนไว้กับเฮ็ดแบบนั้นแหละครับ
นะครับถวายแค่ตัวนะอาจารย์
เราให้ใกล้ตัว ผลไม้จักอย่างหายางไม่เจ็ดยาง
ไปหายังคำหมาคำพูดครับพี่น้อง
ของแท้เลยนะครับ
ครับ
เครื่องเสียนเนาะอาจารย์เนาะ
โอ้พอดีเขากำลังงามครับพอดีเลยพอดีเลยไอ้ปุ๋ยเสนาพอดีเลย
นั่นแหละ ไม่ได้เขาเจ้างามปะ
โอ้ยเดี๋ยวกันฝนตกมาคือจริงๆโอ้พี่น้องกันกับไก่
ไก่เอาไก่ไว้วางไว้แต่เพื่อน
จัดให้เสียบๆเลยครับมื้อนี้ล่ำถวายพร้อม ม้วนๆกินเสียบๆฟังล่ำไปพร้อม
แล้วก็แกะเบิดตัวอย่างเลยครับ
บ่ฟิวจักเม็ดเด้อวันนี้
ฮะ
ทีมงานว่าบ่ฟิวจักเม็ดเด้อว่าซั่น
เขาเบิดทั้งล่างทั้งบนสามตัวตรง
สาม ทั้งหลายตัวสามตัวตรง
โอ้ยคักตัวเราขอเขาแล้วก็ต้องมาให้เขาคืนด้วย นะสิ่งเหล่านี้ต้อง ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์
นี่เป็นการเลี้ยงเจ้าที่ทางครับเลี้ยงพี่ให้พี่หน้า
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทาง
มันคักครับพี่น้องกลับมา ไปต้นเดือนงัวมาต้นนี้เขาเดี๋ยว
คักเนาะ
เพิ่นก็สิอยาก คักอยู่ให้สามตัวตรงๆนะ
เอาถูกมาเร็วถูกมาแก้บนครับพี่น้องครับแก้บนครับมือนี้ทีมงานสหายบ้านนอกครับถูกมา3 งวดติดแล้วครับเบิ้งโกกใหม่นะครับเบิ้งเบิ้งเบิ้งนี่โกกนี่ครับ นี่ครับมองนี่แหละครับมาขอตลอดนะครับ ตรงนี้ครับ มือนี้วันดีน้ำครับมือวันพระน้ำเฮ็ดเมื่อวานหวยออกวันโกนพอดี ตรงเขาเจ้ามาบอกพอดีครับ เขียนปักเลย เป็นยังเขาจึง มาเฮ็ดแบบนี้เพราะว่า เขาเคยบนบานศาลกล่าวไว้ก็ต้องมาแก้ธูปนี่ถ้าเป็น ตามหลักก็คือธูปนี่เป็นตัวสื่อ วิญญาณไปสู่16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน ตัวธูปเป็นตัวสื่อแต่เทียนนี่เป็นตัวเป็นประทีปส่องนำทางให้เข้ามาถูกทางถูกอะไร
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิสุปะฏิปันโนภะคะวะโตสาวะสังโฆสังฆังนะมามินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เชิญเทวดาก่อน
สรัชชังสเสนังสพันธุงนรินทังปริตังนุภาโวสทารคตุติ
ธรรมสวนกาโร อะยัมพะทัน ตามาเด้อพี่น้องเอ้ย เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเทวดา16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน ลงมากินน้ำกันเด้อครับเด้อ บนบานศาลกล่าวไว้ถูกแล้วก็มาแก้ครับ เนี่ยเอา
เฮ็ดยังไงไปเลย
จังสี่แล้วเฮาบ่แม่นคนรวยเฮาก็อาศัยน้ำโชคน้ำลาภน้ำหวยนี่แหละครับคนรวยก็เล่นหุ้น คนจนก็เล่นน้ำหวย เอาไปที่เจ้าทาง
เอาเด้อมากินเนี่ยลูกหลานมาถวายกินนะครับมันยิ้มรสเหมือนนะขอเก่งๆคือเก่าน่ะ
เด้อ ยิ้มรด บนไว้เราให้ใกล้ตัว ผลไม้
อยากหยังอยากแนวอื่นบ่คือเบื่อหมูดู
จังหวะที่เฮาห่อล่อ
เอา
แก้บนหรือว่าบอกเขาเจ้าไว้ว่าสิมาเป่าแค้นพินล่ำเนี่ยเฮา
เดี๋ยวเกิดทีละก็ส่วนคนจริงกัน
กินไปกับเบิ่งน้ำนะครับเด้อเจ้าที่เจ้าทางตะปูเท่ายาเนาะ
เอาละครับพี่น้องเดี๋ยวได้เวลาให้เฮานี่แล้วเดี๋ยวล่ำถวายเพิ่นจังบาท
เอา เห็นไหมเด้อ ลำถวายหมอลำแต่งตัวก่อนสัน
ล่ำแต่งตัวให้บาทเนาะ
แต่งตัวจังหวะก่อน
มีกินแบบมีความสุขครับแบบมัน
ความสุข
กินความแบบยิ้มๆแล้วก็ฟังลำไปนำเนาะ
ฟังลำ เช็คซาวครับเช็คซาว โอ้ โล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  เช็คซาวก่อน เอาละครับพ่อแม่พี่น้องครับมือนี้ก็เป็นมือดีครับมือวันศีลมือวันโกน มือนี้ก็ได้โอกาสดีครับเลิกดีงามดีมาแก้บนครับ ได้บนไว้ขอหวยไว้ครับอาจารย์มาขอเพียมอยู่นี่มึงไปใช้ <laughs> เอาไหม มือนี้ก็ทำการร่วมตัวกันครับหลังจากที่ห่างหายจากวงการไปนานครับ
เก็บรวบเก็บรวบ
หมอแค้นก็ได้มาจากร้อยเอ็ดครับ
บน
โอ้ได้มาจากอุบลครับ ผู้นี้หัวแต่อันเลิกผสมปูนมาจาก งานก่อสร้าง อาจารย์เสี่ยงปือ
เขาเลิกจ้างเขาเลิกจ้างเขาเลิกจ้าง
เขาเลิก จ้างครับโควิดไปใช้ไม่ได้ครับอาจารย์เสี่ยงปือ
มาเก็บตัว
มาเก็บตัว
กักตัวอยุทง
มือกลองมาจากกาฬสินธุ์ครับมือกลองมาจากกาฬสินธุ์ส่วนมือพิณมาจาก
ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดครับมือนี้ก็ ผมเองครับหมอลำไฟใช่ที่บ่คือทำไดดอกมาจากเพชรบูรณ์นะครับ
หมอลำไทยเดินครับ
แก้บนนะครับมือนี้แก้บนเอาละครับพ่อแม่พี่น้องครับโอกาสต่อจากนี้ไปขอจุงมือสูงเกียรติขอมิรักแฟนเพลงผู้อยู่หัวไหลไปหน้าผู้ใด แล้วจากเวียกแล้วจากงานกับมาชมการแสดงสดของทีมงานสหายบ้านนอกครับ บัดนี้พร้อมแล้วยาว
โซโล่ไปอาจารย์
One eternity later.
หมอแค่กระเท่าไหน เดี๋ยวไปซ่อมไหม
รับแม่อาจารย์ ไปรับข้างหน้า เออ
สหายบ้านนอกเพราะว่าหมอลำออยศิลป์ครับมื้อนี้ มาทำการแสดงแล้วครับนำเสียงหน้าน้อยมื้อนี้ก็มาลำแก้บนครับ บ่มีไผจ้างนะครับมาเล่นแก้บนให้เขาซื่อๆ
ว่าไปอาจารย์
ลำดับโอกาสต่อจากนี้ไปขอจูงมือสูงเกียรติของรักแฟนเพลง พบกับการแสดงเสียงสีเสียงอาจจะไม่มีแต่ว่าอาจจะตื่นตาตะการใจขนาดนะครับ บัดนี้พร้อมแล้วก็ขอเสียงหน่อยเด้อยาวเป็นการแสดงครั้งแรกครับหลังจากห่างหายจากวงการไปนาน กำลังจูนกันอยู่ ผู้ใดเบิ่งการแสดงอยู่กับฝากติดตามครับทีมงานสหายบ้านนอกได้นะครับเด้อ วันนี้ครับ3ตัวตรงก็ถูก3ตัวตรงก็ถูก2ตัวก็ถูก เครื่องเสียงนะอาจารย์เนาะ เบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องเอ้ย เปิดแชมเปญครับมันนี้เปิดแชมเปญ แชมเปญไม่มีครับแชมเปญมันนอกกับเป็นเป๊ปซี่นะครับผม เดี๋ยวเด้อ โอ้ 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 เดี๋ยวเปิดแชมเปญเปิดแชมเปญ จ้ว เหลือไปกินซ้ำนี่พอครับ
เอาเด้อแก้บนและเด้อ
สาธุแก่หมดแล้วครับเอาละครับพี่น้องครับตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วครับทูบกับเบิร์ดแล้วครับวันนี้การแสดงเจ้าที่คงจะอิ่มแล้วครับเข้ากับขอจบการแสดงไว้เพียงซ้ำนี้ครับทีมงานสหายบ้านนอกครับผู้ใดติดตามเนาะก็ฝากติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับไม่ว่าจะเป็นช่อง
งวดหน้า
YouTube ทั้ง Facebook แล้วก็ TikTok ครับฝากติดตามช่องสหายบ้านนอกไว้เลยนะครับเด้อผู้ใดติดตามมื้อนี้บ่เสียใจนะครับว่าต่อไปเฮาก็สิดังมื้อนี้ผู้ใดอยากขอลายเส้นฝากมาขอ
ครับ
เกิดดังแล้วขอเล่นตัวเด้
เออค่าตัวแพงเด้
ค่าตัวแพงบ่ได้เด้
ครับ ก็คือ
โป่งเล่งเศร้า
งวดนี้ก็ถือบ่เบิดทุกคนนะครับ
เป็นไง ถึก ไปดูทุกคน
งวดหน้าก็คาดว่าสิถือหลักล้านพุ่นละงวดหน้า
ถึก นั่นละ
ว่าที่เป็นชีวิต
เอาเด้
เดี๋ยวงวดหน้ามาขอไหมจังบนไหม
อสาธุเด้อเดี๋ยวมาแก้บนแล้วงานปี
มันนี่กันทักแล้วครับพี่น้องครับมันนี่ฮะ
เตะของสั่งไล่มานะ
ของนี่แล้วบ่ ในเวลาล่าครับล่าเจ้าที่เจ้าทางนะครับเนาะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทุกขปัตตาจนิทุกขะพยาปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิอนิโน
สาธุเสสังไรมี
สาธุ
ลูกชายขอเด้อ
โอ้ย
เอาละครับพี่น้องครับทีมงานสหายบ้านนอก
เดี๋ยว คือจะไม่ใช่หรอกเดี๋ยวก็
ฝากติดตามเด้ออย่าลืมเด้อฝากติดตามฝากติด
มาขวาเรียกก็ครับวันนี้ก็แค้นกับปึงหัดมั่งบนไว้นะครับเดี๋ยวกันผิดพลาดประการใดก็เดี๋ยวงวดหน้ามาเก็บ
งวดหนาขึ้นอีกขวางกันอยู่
งวดหน้าอีกคน
รอบหน้าครับ EP หน้าครับผู้ใดมีอันจิตศรัทธากับบริจาคกองให้นะครับมีแต่ถังนี่นะครับ
เอาคลิปนี้ก็ไปเจ้านะครับเดี๋ยว
ไว้ทำนี้นะครับเด้อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ